สวัสดีค่ะทุกคน MilkMerryirl นะคะคลิปนี้นะคะก็มาอยู่ช่วงลองของกันอีกแล้วนั่นเองนะคะ ทุกคนสำหรับสิ่งที่มิวจะมาลองในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเป็นลิปนะคะจาก Smooto นั่นเองนะคะเป็นเวอร์ชัน Blogger นะคะ อันนี้เป็นสีของ Eyeta นั่นเองนะคะทุกคนโดยที่รุ่นนี้ก็จะมีอยู่ 3 เบอร์นะคะก็จะเป็นของแอมมี่นะคะที่สายป่านนะคะแล้วก็มีของ Eyeta นั่นเองนะทุกคนจากที่มิวดูรีวิวมาแล้วเนี่ยก็คิดว่าซื้อสีนี้มาอันเดียวก็น่าจะเป็นอะไรที่หลายๆคนน่าจะชอบยิ่งสำหรับสีผิว2สีแบบมิวนั่นเองนะคะ ทุกคนเขาจะเป็นนูดเนาะเขาไม่ได้เป็นโทนเข้มมากจนเกินไปนั่นเองแต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะดูสีจริงนะคะว่าที่หลังมือเป็นยังไงแล้วก็ที่ปากเป็นยังไง แล้วก็ตอนทาที่แก้มเนี่ยเป็นยังไงนะคะ โดยที่มิวจะแต่งเป็นแบบ2ซีกนะทุกคนคือด้านหนึ่งสีนูดด้านหนึ่งสีชมพูนั่นเองนะคะ ว่าจะแตกต่างกันประมาณไหนนะคะก็เป็นคอนเทนต์นิดนึงนะจ๊ะเป็นยังไงบ้างนะนี่นะคะ ก็ไปชมกันเลยค่ะ โดยลิปนะคะก็มีชื่อว่า Smooto Blogger Perfect Lip นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นเบอร์ 405 Warm Peachy นะคะ แล้วก็เบอร์ 406 Brick Wine นั่นเองนะคะ ทุกคนสีจะเป็นออกนูดๆแล้วก็เป็นชมพูนูดตุ่นนูดชมพูอะไรอย่างงี้นั่นเองนะคะ ทั้ง 2 ตัวนะคะก็มาในปริมาณ 1.5 กรัมนะคะ ทุกคน มิวได้มาในราคา 69 บาท ถ้าจะไม่ผิดนะที่ 7-Eleven นั่นเองนะคะแล้วก็ทั้งสองอย่างก็ทั้งสองอันก็คือฉีกได้นะคะทุกคน ถึงจะมาติดกันแบบนี้แต่ก็สามารถแบ่งฉีกได้นั่นเองนะคะ แยกกันได้ ข้างหลังเนี่ยเขาบอกเป็นประมาณว่า เนื้อกำมะหยี่นะคะ เนื้อนุ่มสีชัดเกลี่ยง่ายไม่ตกร่อง ติดทนนานตลอดวันนะคะ1ซองก็มีถึง2เฉดสี สามารถ create ได้หลากหลายสไตล์ไม่ว่าจะเป็นทาเดียวทาเบลอทาผสมก็ได้นะจ๊ะ ได้ลุคปากดูเลือดสวยสไตล์เกาหลีนั่นเองนะคะทุกคนเรามาดูทีละสีกันดีกว่า บอกก่อนนะว่าที่มีเลือกสีนี้มาเนี่ยก็เพราะว่าน่าจะดูใช้ได้จริงที่สุดแล้วนะอย่างเงี้ยนูดเนี่ยอาจจะได้ทาทุกวันก็ได้นะคะ แล้วก็สีชมพูเนี่ยก็อาจจะแบบผสมกันแล้วก็สวยนั่นเองนะคะทุกคนเป็นแบบซองซึ่งสามารถพกพาไปไหนก็ได้นะทุกคนใส่กระเป๋าไปก็คือประหยัดพื้นที่มากนะคะเป็นแบบบางๆแบนๆนะแต่ว่าเนื้อผลิตภัณฑ์เขามันจะมีอยู่แค่ช่วงนี้เท่านั้นนะคะนอกนั้นคือจะแบนราบเรียบไปหมดเลยนั่นเอง ก็ 1.5 กรัมอ่ะเนาะนะคะมาดูที่สีแรก 405 Warm Peachy นะคะทุกคนที่หลังมือกันเลย applicator เขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะของ Smooto เขาจะมีเป็น applicator ประมาณนี้อยู่แล้วเนาะไม่เป็นแบบโค้งหรือว่าอะไรก็เป็นธรรมดากลิ่นเขาแบบหอมดีนะคะลองที่หลังมือ โอ้ นี่ทุกคน เป็นสีนูดที่มิวคิดว่ามันสวยนะ 406 นะคะ Brick Wine นั่นเองนะคะกลิ่นเหมือนกันนะคะทุกคนสองสีนี้เอามา โอ้ สีนี้เป็นชมพูตุ่นคุณชมพูตุ่นๆนะคะซึ่งเหมาะกับสาวผิวสองสีอย่างเรานะคะ แล้วก็ Eyeta ก็เป็นตัวแทนของสาวผิวสีแทนด้วย แล้วก็ผิวสีสองสีนั่นแหละนะคะ ทุกคนก็เลยคิดว่าน่าจะเหมาะกับเรามากที่สุดก็เลยเลือกเบอร์ของ Eyeta มานั่นเองนะคะ นี่ดูทุกคน อันนี้มีโทนความส้มมากกว่า ตัวนี้เป็นโทนชมพูนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่งานแก้มกันก่อนนะคะ ฝั่งนี้มันจะใช้เป็นของสี Warm Peachy นะคะ สีนี้ก็จะเป็นของ Brick Wine นั่นเองนะคะ ทุกคนเริ่มจากการทาแก้มกันเลยนะจ๊ะ อันนี้คือมิ้วไปลงรองพื้นมาแล้วนะคะ แล้วก็มี contour กับหน้านิดนึงด้วยเนื้อครีมนั่นเอง แล้วก็ไปเขียนคิ้วมานะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาลองทาที่แก้มกัน ว่าเขาจะแบบทาง่ายเกลี่ยง่ายไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ ใช้นิ้วมือเลยจ้ะ โอ้ยเกลี่ยง่ายนะทุกคนดูสิ แล้วก็ได้สีที่เป็นธรรมชาติมากๆนะคะ ไม่เคยเอาสีนูดประมาณนี้ทาแก้มเหมือนกัน แต่ก็เห็นไหม นะดูสิ ดูเป็นธรรมชาติเลยอ่ะทุกคน ไม่ต้องทาเยอะมากนะทุกคน แล้วก็ค่อยๆเพิ่มให้มันเข้มขึ้นอะไรเงี้ย แล้วแต่สะดวกเลย แต่นี้คือมิวก็ลองตามที่เห็นนี่แหละนะ มันก็ไม่ได้ดูแบบเอะอะไป เพราะว่าสีมันค่อนข้างอ่อนไงคะ แต่ว่าสีเข้มเนี่ยมิวคิดว่าน่าจะ เบาๆมือนิดนึงนะ ปาดมาแค่ประมาณ3ปืนก็พอไหม อ่ะ4แล้วก็กดๆไปก่อนนะ บริเวณหน้าแก้ม แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยไปถึงด้านข้างเลย จะต่างกันนิดนึง นี่จะอมแดงนิดนึง นี่อมส้มนะคะ เข้มก็ต้องค่อยๆลงนะคะ นี่นะคะ จะเห็นว่ามันจะเป็นโทนที่โทนนี้เป็นโทนส้ม อันนี้จะเป็นโทนชมพูอมแดงนั่นเองนะคะ ใช้ได้ทั้งสองสีเลยสำหรับการทาแก้มนะจ๊ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการลงที่ตานั่นเองนะคะ โดยใช้ทั้งสองสีคนละข้างเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน ก็จะลงของ Warm Peachy ไปก่อนนะ ลงไปประมาณแบบครึ่งตาแล้วก็ทำการเกลี่ย สีอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเขาสีค่อนข้างที่จะอ่อน ดูมีสีแบบธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะทุกคนเห็นไหม เป็นเนื้อครีมนะทุกคน เกลี่ยง่ายเลยทีเดียว ต่อไปก็เป็นสี Brick Wine อันนี้ก็ต้องเบามือนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมันจะเยอะไป แล้วก็ใช้นิ้วชี้เกลี่ยๆ ใช้ได้เลยทุกคน ก็คือเห็นสีโทนแบ่งสีโทนชัดเจนนะคะ ว่าเป็นโทนนูดกับโทนชมพูนั่นเองนะจ๊ะ โดยรวมแล้วถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะคะ เกลี่ยง่ายไม่ตกร่องนะคะ ไปเซตแป้งฝุ่นกันนะทุกคน เดี๋ยวกลับมาเราจะมาลงที่ปากกันเลยนะทุกคนว่าเป็นอย่างไรนะจ๊ะ เอาล่ะทุกคนมิวนะคะ ก็ได้ไปเติมตาเติมแก้มมาแล้วนะคะ ทุกคนก็คืออย่างละสีเลยนะคือฝั่งนี้จะเป็นโทนส้มฝั่งนี้จะเป็นโทนชมพูอย่างที่เห็นนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะก็จะมาทาปากให้ทุกคนได้ดูนะคะ เริ่มจากสีอ่อนก่อนเลยนะคะ Warm Peachy นั่นเองนะคะทุกคนเดี๋ยวมิวจะทาแบบเต็มปากทุกคนได้ดูเลยนะคะ เพราะว่าสีเขาค่อนข้างอ่อนนะจะได้เห็นกันแบบชัดๆเลยนะจ๊ะว่าเป็นยังไงนะจ๊ะเวลาตอนทาแล้วอันนี้มิวทาแบบลิปมันมานิดนึงแล้วนะคะทุกคน สวยอยู่นะคะทุกคนสวยเลยเนื้อเขาจะนุ่มๆทุกคนแล้วก็จะเป็นเนื้อแบบกำมะหยี่แล้วก็เป็นเนื้อทาง่ายนะคะเป็นเนื้อกำมะหยี่ลื่นๆทุกคนหลังทาเสร็จนะคะตัวนี้ก็จะเป็นค่อนข้างที่จะนุ่มแล้วก็ไม่เหนียวปากไม่หนักปากด้วยนะทุกคน ลื่นอ่ะคือลื่นเลยทุกคนปากลื่นมากแล้วก็ไม่ตกร่องอย่างที่เขาบอกจริงๆนะคะเพราะว่าเนื้อเขาค่อนข้างที่จะนุ่มเลยทีเดียวนะจ๊ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทาอีกสีนึงนะคะเดี๋ยวเราจะลองขอลบแบบเรียวๆเลย ก็คือลบค่อนข้างที่จะออกง่ายนะคะทุกคนไม่ได้เคลมว่าติดทน ก็คือเขาเคลมว่าติดทนแต่ว่าไม่คิดว่าไม่ได้ติดทนเลยขนาดนั้นนะคะทุกคนอาจจะต้องรอให้เขาเซ็ตตัวหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่แน่ใจแล้วด้วยความว่าเป็นสีอ่อนด้วยมันก็เลยอาจจะไม่ได้ติดทนอะไรขนาดนั้นนะคะ Brick Wine นั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะลองกันแบบเบลอๆก่อนนะคะ ทาแบบเกลี่ยๆก่อนนะคะ สวยทุกคนสีอ่อนกว่าซองที่เราเห็นนะคะแล้วก็ อ่อนกว่าที่เราสวอตด้วยงงไหม ต่อไปก็จะทาแบบเต็มปากนะจ๊ะ ขอบปากก็คือจะคมชัดขึ้นนะคะแล้วก็สีก็จะชัดขึ้นด้วยนั่นเอง สวยมาก นี่จะลองเป็นแบบทาสีอ่อน ไปก่อนนะคะแล้วก็ทาด้วยสีเข้มด้านในปากนั่นเองนะคะอันนี้จะเห็นว่าเป็นติ่งสีชมพูนิดนึงนะเพราะว่าสีชมพูเขาค่อนข้างที่จะ ติดสีดีเลยทีเดียวนะคะทุกคนทาสีอ่อนก่อนนะคะจากนั้นก็จะทาสีเข้มนะทุกคนไปที่ด้านในปากนั่นเองนะจ๊ะ แต่เอาจริงๆอย่างที่เห็นนะคะมันก็ไม่ได้ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะคะทุกคนมันไม่ได้เข้มขนาดที่แบบ โอ้ยสีมีมิติอะไรขนาดนั้นนะคะแต่ว่าก็ลองผสมผสมกันมันก็ถือว่าแบบเป็นอะไรที่สวยงามตามท้องเรื่องนั่นเองนะจ๊ะสีชมพูเขาก็จะอ่อนลงนั่นเองนะคะทุกคน เอาล่ะทุกคนก็สรุปนะคะได้ดังนี้นะคะว่าทั้งสองสีนี้นะคะใช้ก็รอดนั่นเองนะคะทุกคนแต่ว่าสีอ่อนเนี่ยก็อาจจะกลบขอบปากมันจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะแต่ว่าทาเติมซ้ำๆมันก็ยังโอเคอยู่นะทุกคนเห็นแมวด้วย ส่วนสี Brick Wine นะทุกคนก็คือรอดแน่นอนนะคะแล้วก็ทั้งสองสีนะคะเหมาะกับสาวผิวสองสีแล้วก็ผิวแทนอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนนั่นเองนะคะแล้วถ้าเอามาทาตาแก้มปากเนี่ยก็ถือว่ารอดนะคะทาแล้วก็เกลี่ยง่ายแล้วก็เนื้อเนียนนุ่มด้วยนะคะทุกคนสีตาก็จะได้เป็น everyday look แบบนี้นะคะ นี่นะทุกคนสีตาก็จะได้เป็นแบบโทน everyday look นะคะอ่อนๆใสๆอะไรอย่างนี้นั่นเองก็คือทา glitter เพิ่มไปแล้วก็มีสีน้ำตาลหางตาก็คือรอดแล้วนั่นเองก็ไปดัดขนตาปัดขนตามานะคะปัดแก้มเพิ่มเป็นสีส้มแล้วก็สีชมพูนะคะรับรองว่ารอดแน่นอนนะคะ everyday look ของเราผู้ชายไม่ตกใจนะจ๊ะทุกคนในส่วนของงานปากนะคะพอทาปุ๊บเนี่ยก็รู้สึกว่าเนื้อเขาเนียนนุ่มแล้วก็ไม่เหนียวไม่แห้งไม่ตกร่องอย่างที่เขาบอกจริงๆนะคะทุกคนแต่ว่าความติดทนเนี่ยเดี๋ยวมีทดสอบให้ไปที่ท้ายคลิปแล้วกันนะคะว่าจะอยู่ทนอยู่นานไหมอะไรอย่างนี้นั่นเองนะคะโดยรวมก็ถือว่าชอบเลยทีเดียวนะสำหรับ Smooto Blogger Perfect Lip นั่นเองนะคะทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะชอบกับคลิปนี้นะคะแล้วก็ไปซื้อแล้วก็ไปแต่งตามกันได้นะทุกคนที่มิ้วมาแชร์เทคนิคให้ดูในวันนี้นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะทุกคนก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยก็แล้วกันนะคะทุกคน MilkMerryirl ค่ะไปแหละบ๊ายบาย ไปลองดูนะทุกคนสีนี้สวยจริงเอ้ยทาเป็น everyday look ก็ได้นะจ๊ะผสมกันก็สวยทาตาแก้มปากได้ สวยเลิศนะจ๊ะไป